สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องข้าวฟ่าง Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้เราจะมาเที่ยวร้านกาแฟผู้ช่วยกันค่ะ เป็นร้านอาหารในอำเภอชะอวดนี้เองค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแล้วนะคะ ไปเข้าข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง อันนี้นั่นเลี้ยวจึงได้ตามมาตึง
ตอนนี้เรากินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านนะคะ เพื่อจะให้เจ้าของร้านแนะนำว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็มีเมนูอาหารอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่าตอนร้านตั้งอยู่ที่ไหนหรือว่ามีเมนูอาหารอะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะอ่าอยู่ที่อำเภอชะอวดนะคะ หมู่ที่เก้า จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ <laughs> เมนูในร้านก็มีเอ่อมันก็หลากหลายนะคะ แต่ว่าอ่าที่ว่าเอ่อ อะไรอะ
เอ่อจะเป็นที่แบบ
อ่าอ่า
เออเขานิยมกันนะคะเป็นแบบอาหารที่ขายดีในร้าน
อ๋อคือ อ๋อ ก็ส่วนมากก็เด็กๆก็จะกินอ่าสเต็กสเต็กหมูสเต็กปลาสเต็กไก่ เอ่อแล้วก็ของกินเล่นเด็กๆอ่ะ น้ำแล้วก็มีน้ำเออ เออมีทะเลถาดแล้วก็มีน้ำน้ำอะไรอะน้ำทุกอย่างอะน้ำแอปเปิลน้ำกีวี อ่ากาแฟโบราณโกโก้โอวัลติน มีน้ำทุกอย่าง
ค่ะก็ขอขอบคุณทางร้านมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาถ่ายทำคลิปเพื่อแนะนำไปให้กับคนอื่นที่มาเที่ยวอำเภอของเรานะคะ ให้เป็นจุดเด่นว่าเรายังมีร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เรากินอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ร้านที่เรามากินชื่อร้านว่ากาแฟบ้านผู้ช่วยนะคะ ถ้าหากใครสนใจที่จะมาแวะชิมแวะกินหรือว่าแวะถ่ายรูปกันก็ได้นะคะ ร้านนี้นะคะ จะมีจุดเด่นที่จะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ มีอาหารหลากหลาย มีตอนเช้าจะมีติ่มซำให้ทุกคนได้กินกันด้วยนะคะ ถ้าทุกคนสนใจแวะมาทานกันเยอะๆนะคะ